ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หลอนไดอารี่ X The Shock ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ แย่แล้ว รีบมาดูนี่หน่อย ลูกสาวตะพลถูกเสือตาย ศพอยู่ที่ป่าท้ายหมู่บ้านโน่น ไอเสือร้ายตัวเดิมอีกแล้วสินะ ไอนเรศในหมู่บ้านแถบชายป่าแห่งนี้ ได้มีเสือเข้ามา เป็นเวลาแรมเดือนแล้ว มันได้วัวควายตายไปหลายตัว และในครั้งนี้ เสือร้ายก็ได้เข้ามาคนในหมู่บ้านไป พอเดินทางมาถึง ทุกคนก็ได้เห็นตาพลกำลังร้องไห้ฟูมฟายด้วยความเสียใจอยู่กับศพของลูกสาวแก
สาวเต้างอยละคอยอ้ายเต้างอยละคอยอ้ายเต้างอยละคอยอ้ายเต้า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 งอย
เมื่อได้ตกลงกันแล้ว และในคืนนั้น พ่อผู้ใหญ่ ตาพล และนเรศพรานป่า ก็มาร่วมวงกองไฟ พูดคุยถึงแผนการนั่งซากในวันพรุ่งนี้